หลังจากหม้อเดือดได้สิบนาทีแล้วก็ซิมเบิ่งจ้า เรียบร้อยแล้วจ้า นี่เด้อ อุปลาซิวค่ะ ใส่น้ำเอาะเจาะค่ะ สวัสดีจ้า ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่สวนตาย้อจ้า by หญิงเอ็มลูกคนสวนจ้า มื้อนี้เป็นวันหยุดค่ะทุกคน ก็สิพากันมาหาแนวกินเที่ยงนี่ล่ะจ้า ลงห้วยลงหนองค่ะ ส่อนกุ้งส่อนปลา มื้อนี้ก็สิพาทุกคนมาล่องแง่งจ้า มื้อนี้อีแม่ก็พากันมาล่องแง่งนี่ล่ะค่ะ มาส่อนกุ้ง เบิ่งโลดจ้าทุกคน ส่อนขึ้นมาค่ะ อีปูไต่งมๆค่ะ เบิ่งแหน่จ้า อีปูหลายคักจ้า ไอ้บ่อที่เรามาส่อนมื้อนี้ก็อยู่ในสวนยางเรานี่ล่ะจ้า เบิ่งโลดจ้าพี่น้อง จักอันใดปลา จักอันใดอั่นกุ้ง จักอันใดอั่นปลาตองเด้อจ้า ก็สิมานั่งเรียกกันจั่งซี้ล่ะ นี่ล่ะค่ะวิถีชีวิตของอั่นพวกเราสวนตาย้อจ้า ยามบ่ายมาหาแนวกินกันล่ะค่ะ เห็นบ่ อันนี้ก็สิเป็นกุ้งฝอยเด้อจ้า ก็สิมีปลาซิวปลาหยังจั่งซี้นะ เพราะว่าน้ำสระอันนี้มันก็เป็นสระที่เราขุดไว้อยู่ในสวนยางจ้า แต่คราวอีพ่อเพิ่นยังอยู่พู้นล่ะค่ะ เพิ่นขุดไว้ ไว้ท่าเลี้ยงปลา ทีนี้เราบ่ค่อยได้เอาปลามาเลี้ยงอยู่นี่ มันก็สิเป็นกลายเป็นหนองที่อยู่ในสวนยาง เวลาตกแล้งมาจักหน่อยเราก็มาส่อนกินกุ้งกินปลาซิวจั่งซี้ล่ะจ้า กินบักหอยเนาะ ตอนนี้เราก็สิช่วยกันเลือกกุ้งนี่ล่ะค่ะ พู้นทางอีแม่ก็ลงไปงมเอาบักหอยจ้า ส่วนเอ็มกับน้องคิมก็นี่ล่ะค่ะ นั่งเก็บ เก็บกุ้งเก็บหยังจั่งซี้ล่ะจ้า เลือกกุ้งเอาแต่ตัวที่มันสีใหญ่ใหญ่แหน่จักหน่อย บ่อนี้เราส่อนเรียบร้อยแล้วก็สิลงไปบ่อสองค่ะ นี่คือบ่อที่สอง ตอนนี้เอ็มก็ต้องลงไปงมบักหอยแล้วล่ะค่ะ อีแม่ว่าหนองนี้บักหอยมันหลายค่ะ น้ำมันก็บ่เลิกพร้อม แล้วจ้าก็สิมางมบักหอยจั่งซี้ล่ะจ้า อีแม่ว่าหนองนี้บักหอยหลายเดะ เอ็มก็สิต้องมาทำการงม บ่ลงเลิกเดะค่ะ ย้านเปียก ก็จั่งซี้ล่ะ ก็สิค่อยงมนำริมตาฝั่งค่ะ บักหอยก็เป็นบักหอยจูบนี่ล่ะจ้า ที่เราเคยเอามาปล่อยไว้ค่ะ พู้นทางอีแม่กับอ้ายเขยเพิ่นก็ส่อน นี่คือส่อนขึ้นมาแล้วเดะนี่ค่ะทุกคน เบิ่งโลดจ้า อีแม่ก็บ่ได้มาเก็บนำหมู่เดะค่ะ เลาก็ไปหางมบักหอยพู้นล่ะเลา ส่อนรอบนี้ได้ปลาข่อน้อยมานำตัวหนึ่งค่ะ เห็นแล้วเมนู เมนูตอนแลงได้แล้วจ้า อืม เมนูตอนแลงได้มาแล้ว หลังจากที่เราส่อนแล้วเรียบร้อย กะว่าเราพอกินแล้วค่ะ เราก็สิเอามาหมก มื้อนี้เอ็มสิเอามาหมกเดะค่ะ เพราะว่าที่แรกก็วางแผนไว้ว่าสิไปส่อนกุ้งมาก้อยล่ะจ้า แต่ว่ามันก็บ่ได้หลายปานใดเนาะ เราก็ไปมันก็บ่ายแล้วก็หิวข้าว ก็เลยได้เท่าใดก็ ก็เลยมาซะก่อนหั้นนะจ้า ตอนนี้เอ็มก็สิมาเลือกเอากุ้งเอาปลาซิวน้อยออกไปอูเนาะจ้ะเนาะ ส่วนปลาข่อน้อยที่เราได้มาก็สิไว้ท่าป่นค่ะ นี่ล่ะค่ะ สิเตรียมเคียงเลย เอ็มก็สิใส่เกลือจักหน่อยค่ะ ใส่น้ำเอาะเจาะไว้แล้ว ผงชูรสจักหน่อยค่ะ ใส่ไว้ในหม้อนี่ล่ะ แล้วก็ใส่ผักอีตู่จักหน่อยค่ะ ผักอีตู่แล้วก็ตะไคร้นำ ตำบักพริกใส่จักหน่อยเด้ มีแต่แนวอันละหน่อยสองหน่อยนี่ล่ะจ้า ใส่เข้าไปให้มันหอมหอมตั่วจ้า ตะไคร้ก็ทุบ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 ให้มันแตกแตกจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะจ้า ใส่เข้าไปเลย เอ็มว่าเอ็มสิอูใส่หม้อน้อยเฮ็ดน้ำอ๊อเจาะ พี่สาวเลยว่าเอ้าคือใส่หม้อน้อยแท้ ก็เลยได้เปลี่ยนหม้อใหม่ค่ะ เบิ่งโลด ก็เลยเปลี่ยนเป็นหม้อใหญ่ค่ะ เพราะว่าลืมคาวว่าสิเอาอีปูใส่นำหั้นนะจ้า เอาหม้อน้อยหลายบัดใส่อีปูไปบัดสิไต่ออกหั้นนะ เอ็มก็เลยเอาอีปูใส่นำ อีปูนี่ก็แกะกระดองมันออกจ้ะ อีปู อีปูช่วงนี้มันเด้อจ้ะ ไข่กำลังหลายค่ะ ช่วงเกี่ยวข้าวนี่อีปูเราสิมันค่ะ หลังจากใส่เครื่องครบแล้วก็สิอูให้มันน้ำแห้งนะคะ นี่ล่ะบ่ลืมน้ำปลาแดกเหยาะลงไปจักหน่อยเพื่อความนัวจ้ะ มื้อนี้สิเฮ็ดเป็นน้ำอ๊อเจาะเด้อค่ะ สิบ่หมกแห้งๆปานใดจ้ะ สิเฮ็ดน้ำอ๊อเจาะไว้ท่าจ้ำนำหั้นนะจ้ะ ก็สิอบไว้ประมาณบ่เกินสิบนาทีนี่ล่ะ ซิมเบิ่งก่อนจ้า แสดงว่าใช้ได้จ้ะ แซ่บแล้วแซ่บแล้วค่ะทุกคนแซ่บแล้วมาเด้อบัดทีนี้จ้ะ มากินข้าวเที่ยงนำกันจ้า มากินข้าวเที่ยง เบิ่งดูหมกปลาซิวน้อยใส่ทั้งกุ้งใส่ทั้งปูจ้า นี่ล่ะค่ะ เรียบร้อยแล้ว บ่ได้ซื้อเด้อค่ะ เมนูมื้อนี้ค่ะ ไปส่อนเอาอย่างเดียวค่ะ หากินนำทุ่งนำท่าค่ะ เมนูอาหารเที่ยงก็สิมีหมกปลาซิว แล้วก็ตำแจ่วบองปลาแดกค่ะ กับผัก ผักก็ผักจากสวนเราคือเก่าคือเดิมหั้นล่ะค่ะ บ่ได้ซื้อ มื้อนี้ก็ประหยัดเงินไปอีกจักหน่อยค่ะ แซ่บแซ่บเด้อค่ะทุกคน มาเด้อมากินข้าวนำกันจ้า กินข้าวเที่ยงค่ะ หมกปลาซิว กินกับผักกาดหินจ้า ตำแจ่วปลาแดกบอง แซ่บแซ่บจ้า ผู้ใดยังบ่ได้กินข้าวเที่ยงก็ยับย้ายถ่ายเทมาเด้อค่ะ ส่วนนั้นสองป้าหลานค่ะ เพิ่นกินอิ่มแล้ว น้องซุนอาก็กินอาหารญี่ปุ่นค่ะ ของโปรดเพิ่นค่ะ เพิ่นจะบ่กินอาหารคือเราดอก เฮ็ดหยังให้เลาก็บ่ค่อยกินค่ะ เลาก็สิกินแต่อาหารญี่ปุ่นแบบนี้ล่ะจ้า นี่ล่ะค่ะวิถีชีวิตค่ะ วิถีชีวิตลูกหลานของสวนตาย้อจ้า วันหยุดเสาร์อาทิตย์เราโฮมเราตุ้มกันแบบนี้ เราก็สิไปหาของกินนำสวนเรานี่ล่ะจ้า ลงห้วยลงหนองไปค่ะ แต่ว่าบ่ได้ไปไกลดอกค่ะ กินอยู่ในสวนเรานี่ล่ะ เพราะว่าออกนอกเขตสวนเราแล้วมันก็บ่ค่อยปลอดภัยค่ะ ซุมื้อนี้คนก็ใช้แต่สารเคมียาฆ่าแมลงจั่งซี้นะ เราก็ไว้ใจบ่ได้เนาะค่ะ เวลาสิกินบักหอยหรือว่ากินปลาซิวปลาหยังอีปูจั่งซี้ เราก็จะกินแค่จากบ่อของเราเท่านั้นจ้า นี่ล่ะจ้าคือคำโบราณเพิ่นว่าค่ะ ในน้ำมีปลาในนามีข้าวค่ะ ขอแค่เราขยันหาขยันทำมาหากินค่ะ แล้วมันก็บ่อดตายดอกค่ะ แม่นมันบ่มีหลายเนาะ แต่มันก็พอได้เลี้ยงเราอยู่ ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อ สวนตาย้อค่ะ ค่ะ วิถีชีวิตแบบพอเพียง ขอกำลังใจจากพี่น้องซุผู้ซุคนแหน่เด้อค่ะ สวัสดีจ้า